สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม YULGANG GLOBAL นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับผมสองวิธีนะครับผมในการเพิ่มพลังโจมตีหรือเพิ่ม ซี พี นะครับหรือว่าเพิ่มพลังลบให้กับตัวเองให้ตัวเราเก่งขึ้นนะครับผมสองวิธีที่ผมจะมา แนะนำในวันนี้ก็คือวิธีแรกเนี่ยก็คือการ ขัดอาวุธขัดอุปกรณ์ นะครับผมวิธีการขัดเนี่ยเขาขัดกันยังไงนะครับทำยังไงเดี๋ยวผมจะไปทำให้ดูนะครับแล้วก็วิธีที่สองนะครับคือวิธีสกัดนะครับก็คือสกัดเพิ่มออฟเข้าไปนะครับทำยังไงที่มันจะสกัดเพิ่ม option เข้าไปในอาวุธในชุดนะครับผมวันนี้ผมจะทำให้ดูทุกอย่างเลยนะครับผมโอเคก่อนอื่นนะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่ กำลังมองหาร้านเติมเกม YULGANG GLOBAL นะครับยังไงก็ฝาก RICHMAN SHOP ไว้ด้วยนะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่สำคัญนะครับผมทาง RICHMAN SHOP เนี่ยยังรับเติมเกมอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับสนใจเติมเงินเกมไหนนะครับยังไงก็กดลิงก์ด้านใต้ได้เลยนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยนะครับว่าที่ผมพูดมาเนี่ยมันคือยังไงนะครับ หลายๆคนก็ถามว่าเฮ้ย มันเพิ่มพลังโจมตีได้เยอะจริงเหรอเพิ่มพลังลบได้เยอะจริงเหรอจริงสิครับ นะครับดู status ที่อาวุธของเรานะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะมีสองออฟใช่ไหมอันแรกเนี่ยก็คือ status ส่วนพื้นฐานอันที่สองเนี่ยคือ status เพิ่มเติมนะครับผมแล้วอันที่สามเนี่ยคือ status สกัดนะครับซึ่งหลายๆคนก็ถามว่าทำไม status เพิ่มเติมกับ status สกัดเนี่ยถึงเพิ่มเยอะจัง นะครับผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับมันมีผลกับออฟอุปกรณ์ลุงด้วยนะครับผมก็คือลุงเนี่ยนะครับผมในส่วนของ ทองดำทองขาวทองแท้เนี่ยมันก็จะเพิ่มแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับบอกเลยว่าออฟที่เป็นทองคำทองขาวเนี่ยนะครับทองดำทองแท้เนี่ยนะครับมันเป็นออฟที่ดีมากเพราะว่ามันจะเพิ่ม status ในส่วนของ status เพิ่มเติมทั้งหมด นะครับทีนี้เราจะเพิ่ม status เพิ่มเติมทั้งหมดตรงนี้ยังไงได้บ้างโดยการขัดเกลานะครับก็คือขัดอาวุธขัดอุปกรณ์แล้วก็ออฟสกัดของเราเนี่ยเราสามารถสกัดออฟออกมานะครับผมเอามาใช้ได้นะครับมีตั้งแต่หนึ่งออฟสองออฟสามออฟเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับผมเริ่มแรกนะครับผมเราไปที่ เอ็น พี ซี ที่จะทำก่อนผมจะสอนเกี่ยวกับการขัดอาวุธอุปกรณ์ก่อนแล้วกันนะครับผมให้เราไปที่ตำหนักเกียรติยศนะครับผมแล้วก็ไปหา เอ็น พี ซี ที่ชื่อเอ่อ นี่ครับเทพดาบนะครับผมขัดอุปกรณ์นะครับผมว้าไปเลยครับผม แล้วก็เวลาคุณไปดูคลิปโยกังอ่ะผมจะบอกให้ว่าคุณพยายามดูคลิปโยกังใหม่ๆนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไอคลิปโยกังที่แบบสองปีสามปีสี่ปีที่แล้วเนี่ยมันมักจะใช้ไม่ได้กับเซิร์ฟเวอร์นี้เพราะว่าเซิร์ฟนี้เนี่ยนะครับมันเป็นเซิร์ฟโยกัง NFT นะครับซึ่งหลายๆอย่างมันปรับ patch เปลี่ยน patch นะครับอัปเดตให้มันดีขึ้นเปลี่ยนขึ้นนะครับผมแล้วก็ในส่วนของเลเวลในการทำคลาสในการทำนู่นทำนี่มันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับแต่มันอาจจะแบบมองอิงรายละเอียดได้นิดๆหน่อยๆนะครับผม โอเคทีนี้เรามาดูกันครับนี่ครับเทพดาบนะครับผมมาถึงห้าเทพมันแล้วตัวนี้นะครับวิธีนี้เนี่ยผมจะสอนการขัดก่อนนะครับสิ่งที่คุณจะต้องมีนะครับผมก็คือคุณกดอุปกรณ์เข้ามาครับ เวลาขัดเนี่ยมันจะถามหาเลยครับผมก็คืออุปกรณ์สองสิ่งก็คือสิ่งนี้นะครับอันแรกก็คือเพชรแท้นะครับซึ่ง drop ในดันอยู่แล้วนะครับสมบัติใต้ดินนะครับต้องบอกก่อนว่า drop เจ็ดขึ้นไปผมรู้สึกว่ามันจะเริ่ม drop ตั้งแต่ตอนเลเวลเจ็ดสิบห้านะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมประมาณนี้นะครับประมาณเลเวลเจ็ดสิบห้าขึ้นไปนะครับมันจะมีอยู่ที่สมบัติใต้ดินนะครับระดับเจ็ดขึ้นไปนะครับหรือว่าลานประลอง ชินมูนะครับระดับเจ็ดขึ้นไปที่มันจะมีในการ drop เพชรแท้เนี่ยนะครับผมก็คือเขาเขียนไว้อย่างนี้แต่ผมรู้สึกว่าเลเวลเจ็ดสิบห้านี่แหละมันน่าจะเริ่มปลดระบบเกี่ยวกับการขัดออกมานะครับผม โอเคทีนี้เรามาดูครับมีอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งครับก็คืออันนี้ครับนี่ กุญแจล็อกขัดก็คือหมายความว่า เมื่อคุณคิดว่าคุณได้ option ขัดที่คุณแบบว่าคิดว่ามันได้สูงแล้วอ่ะให้คุณทำการล็อกเก็บเอาไว้ก่อน นะครับมันสามารถล็อกได้นะครับผมเพราะว่า ถ้าเกิดว่าคุณไม่ล็อกเนี่ยออฟมันก็อาจจะบินไปได้นะครับผมทีนี้เดี๋ยวผมจะเริ่มทำให้ดูนะครับ สมมุติว่าในกรณีนี้เนี่ยนะครับผมจะล็อกนะครับเวลาคุณจะล็อกคุณจะล็อกกี่อันก็ได้นะครับแต่ว่าเวลาคุณเสียไอ้เพชรแท้เนี่ยคุณจะเสียแค่อันเดียวแต่สิ่งที่คุณจะต้องเสียเพิ่มอ่ะคือที่ล็อกถ้าเกิดว่าคุณจะล็อกเอาไว้นะครับสมมุติว่าผมต้องการจะเปลี่ยนออฟสอง ผมก็จะทำการล็อกออฟทั้งหมดตรงนี้เอาไว้ นะครับล็อกออฟทั้งหมดตรงนี้เอาไว้ผมต้องการจะเปลี่ยนแค่ออฟสองออฟเดียวผมจะเสียที่ล็อกทั้งหมดสามอันเพราะผมล็อกสามออฟขัดครับ เห็นไหมครับได้ต่ำลงขัดครับ เห็นไหม เนี่ยนะครับผม <laughs> ไม่ขยับไปไหนเลยลงไปต่ำกว่าเดิมอีกครับขัดอีกทีครับ ขัดไปครับเห็นไหมขัดครับ ขัดครับ จริงๆเมื่อกี้เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับเราสามารถกด เราสามารถกดล็อกเอาไว้ได้นะครับผมเพราะว่าอย่างเมื่อกี้ที่เราล็อกเนี่ยมันมีเพิ่มขึ้นและลดลงด้วยนะ เออเมื่อกี้เห็นใช่ไหมครับตอนก่อนหน้านี้มันเพิ่มขึ้นแต่ว่าผมอ่ะ ไม่ได้กดล็อกเอาไว้นะครับผมอ่ะกดอีกครั้งหนึ่งคุณเห็นไหม เนี่ย เห็นป่ะอันเนี้ยเพิ่มขึ้นนะครับผมแต่ถ้าคุณกดล็อกเนี่ยนะครับผมมันก็จะลดอันนี้ลงไป เออ ดังนั้นความยากมันอยู่ตรงนี้ครับ ในการรีออฟนะครับ ถ้าเกิดว่าทุกออฟเพิ่มขึ้นหมดก็จริง แต่ออฟเนี้ยนะครับ ดันลดต่ำลง ออฟเดียวแต่หายไป สามสี่ร้อย แต่อันอื่นเนี่ยเพิ่มขึ้นมาแค่ สิบ ยี่สิบ มันก็ไม่คุ้มนะครับ ดังนั้นเนี่ยคุณต้องดูด้วยว่าสิ่งที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับผม ยังไงก็ลองเล่นดูแล้วกัน หรือไม่ก็คุณล็อกทุกออฟเลยแล้วคุณก็กดนะครับ มันก็มีโอกาสที่จะดันออฟนั้นเนี่ยพุ่งสูงขึ้นไปนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองให้ดู เออ ลองให้ดูอีกสักที นี่คือการขัดอาวุธนะครับผม ก็คือขัดให้มันเพิ่มขึ้นนะครับ สมมติว่าเนี่ยผมล็อกหมดเลย กดปึ้ง เรียบร้อย เห็นไหม ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง เออ ดังนั้นนะครับ เวลาคุณขัดอาวุธถ้าเกิดว่าคุณยังไม่มีอะไรเลยแบบนี้ สมมติว่าผมเอาอาวุธอันนี้มาให้คุณดูนะครับ อาวุธเลเวลเจ็ดสิบ อันนี้เนี่ยยังไม่มี ยังไม่มีขัดนะครับผม เออ ยังไม่ได้ขัด ทีเนี้ยผมจะมาขัดให้คุณดู ปึ้ง คุณเห็นไหม เนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาครับ คุณก็กดบันทึก แค่นี้เอง เนี่ยคือการเพิ่มนะครับผม มันสามารถเพิ่มได้นะครับ ดังนั้นก็นี่คือวิธีการขัด แล้วก็วิธีการล็อกออฟที่เราต้องการนะครับผม โอเคนะครับผม เราสามารถทำได้หมดทุกส่วนนะ นี่ ทำได้หมดทุกส่วนครับ เห็นไหม ทำได้หมดทุกส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูนเกาะวิญญาณก็สามารถทำได้นะครับ แต่ผมจะไม่มีนะ เนี่ยมาแหวนสร้อยคอรองเท้าเนี่ยนะครับ มันทำได้เหมือนกันหมดครับ เราสามารถขัดให้มันเพิ่มขึ้นนะครับผม ดังนั้นใครต้องการจะเพิ่ม ซี พี เพิ่มพลังลบเนี่ย ผมบอกเลยว่าอาวุธอุปกรณ์เนี่ยที่คุณสร้างขึ้นมาเนี่ยนะครับ ออฟในส่วนของเพิ่มเติมเนี่ยแม่งดันขึ้นมาทีนึงเนี่ยนะครับ เพิ่มเยอะมากนะครับ หลายพันนะครับผม เออ ก็ลองดูนะครับ อันนี้คือวิธีการขัดนะครับผม ผมก็ทำให้ดูแล้วนะครับ ทีนี้นะครับผมเรามาดูวิธีการสกัดนะครับผม หลายๆคนก็ถามเข้ามาเยอะว่าสกัดให้ออฟมันเพิ่มทำยังไงนะครับ อันดับแรกกดที่ทางซ้ายบนเลยครับ กดที่ผลิตครับ สกัดมันจะอยู่ตรงนี้นะครับผม การสกัดเนี่ยนะครับ มันจะมีของที่เราต้องใช้ทั้งหมดคือสามแบบนะครับ ก็จะมี เอ่อ เดี๋ยวผมจะให้ดูนี่นี่ จะมีของสีฟ้านะครับ ของสีม่วง แล้วก็ของสีทอง ซึ่งสามอย่างเนี่ยหาได้ในเกมหมดเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องเติมก็หาได้นะครับ มันจะอยู่ในส่วนของพวกร้าน เอ่อ ร้านค้าอาธรรม ร้านค้าธรรมะนะครับ ที่ผมเคย live stream แล้วบอกไปนะครับ หรือว่าจริงๆ เดี๋ยวถ้าเอาแบบคลิปวิธีการไปเอาของมาจากพวกร้านค้าอาธรรมธรรมะเนี่ย เดี๋ยวไว้ผมทำให้อีกทีแล้วกัน วันนี้ก็คือดูแค่วิธีการขัดกับวิธีสกัดก่อนนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าหาได้ในเกมไม่ยากไม่ยาก โอเคนะครับ ทีนี้นะครับถ้าเกิดว่าผมต้องการจะทำนะครับ สกัดขึ้นมาเนี่ย จริงๆแล้วปกติมันจะไม่มีออฟนะครับอ่าเดี๋ยวผมทำอ่าให้ดูเนี่ยสมมติสร้อยอันนี้เห็นไหมครับ มันจะไม่มีออฟ ดังนั้นเนี่ยคุณจะต้องรู้ไว้ว่าเวลาเอาหินเนี่ยที่มาทำการสกัดเนี่ย แต่ละหินเนี่ยเนี่ยหินสีฟ้าจะมีแค่ status สกัดหนึ่งอัน หินสีม่วงจะมี status สกัดสองอัน ถ้าหินสีทองจะมี status สกัดสามอันนะครับ เห็นปะเออเสื้อเนี่ยนะครับผมเคยสกัดด้วยสีม่วงไว้นะครับ ซึ่งได้ damage ไล่เนี่ยจริงๆดีมากนะ เออแต่ผมว่ารีใหม่อ่ะจะได้ damage ไล่อย่างนี้ไหมเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เดี๋ยวเรามาลองดูผมได้มาอีกสองอันนะครับเดี๋ยวผมจะทำออฟเสื้อนะครับผมนี่อันเก่าของผมนะครับ ก็จะเป็นการปานเทพ damage สองอัน ซึ่งบอกเลยว่าอันนี้แม่งแรงกว่านะครับ damage ไล่เนี่ยแรงมากนะครับผม เอ่อทีนี้เดี๋ยวผมลองให้ดูเลยนะครับ ผมน่าจะทำได้ทีเดียวมั้งเพราะผมไม่อยากซื้อแล้วว่ะโอ้โหร้อยตำลึงนะครับ ดังนั้นผมจะกดให้ดูแค่ทีเดียวแล้วกันนะครับผมอ่ะนี่ เห็นไหมครับ อาวุธผมก็มีสามออฟเช่นกันนะครับผมเนี่ย แต่เสื้อเนี่ยดันมีสองออฟเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผมสีทองมันหมด ผมก็เลยแบบร้อนอยากจะใช้แล้ว ผมก็เลยไปเอาสีม่วงมาออฟนะครับ ทีนี้เรามากดเลยนะครับ สกัดครับปึ้ง เราจะได้ของดีไหมอ่ะโอ้โหเราไม่ได้ของดีอ่ะที่ damage ไล่ผมไม่อยากอ่ะ ไม่ยอมเสีย เออแฮ่แฮ่ไม่เอา ดังนั้นผมว่านะ ผมโดนอยู่แล้วร้อยตำลึง กดกดไปเลยครับ แม่งปึ๊บอีกทีหนึ่งครับ โอ้โห เทพป้องกันทนทาน มึงจะ มึงจะป้องกันกันไปไหน โอ้โห เอ้ย การปานเนี่ยคือการ skill นะครับ ทนทานเนี่ยก็คือความถึกนะครับ ส่วนเทพป้องกันก็คือหมายความว่า เทพป้องกันเนี่ยก็คือพวกเวลาแปลงเป็นอาวุธเทพแล้วป้องกันเยอะขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยผมก็ยังไม่เปลี่ยนดีกว่าครับ เออ เพราะว่าออฟ damage ไล่ผมมันดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมลองกดสีม่วงให้ดูอีกทีป้าบเขาให้ เทพ damage กับ damage ไล่เห็นไหมคุณดูดิ damage ไล่อันเนี้ยห้าร้อยกว่า <laughs> damage ไล่อันนี้ร้อยร้อยสามสิบแปด damage เทพดูดิ ผมก็ไม่เอาอีกอะผมกดอีกทีครับ เป็นไง damage ไล่สองเก้าสองเห็นปะป้องกันนะครับผมหนึ่งสี่สี่ก็อย่างที่บอกครับ ผมก็ไม่เอาอีกอะเออดังนั้นออฟมันไม่ดีนะครับ ผมก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรครับ ดังนั้นก็ใส่ไว้อย่างนี้ก่อนแล้วกัน และนี่ก็คือวิธีการสกัดนะครับ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจแล้วนะครับ ว่าระหว่างสีฟ้าสีม่วงแล้วก็สีทองเนี่ยนะครับ ความต่างของมันก็คือจำนวนออฟที่มันจะเอามาใส่ในอาวุธนะครับเนี่ยอย่างอันเนี้ยที่ผมยังไม่มีเนี่ยผมใส่ให้ดูชัดเจนเลยนะครับ ถ้าเป็นสีทองนะครับ แม่งสาม status ถ้าเป็นสีฟ้าหนึ่งถ้าเป็นสีม่วงสองก็ตามนี้นะครับ แล้วก็การเพิ่มสูงสุดลดสุดเนี่ยมันก็อาจจะ ต้องสุ่มอีกทีหนึ่งนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมพยายามหาถ้าถามว่าออฟอะไรดีผมก็แนะนำอย่างนี้แล้วกันออฟ damage ไล่เนี่ยดีนะครับผมแล้วก็ damage ปานเนี่ยก็ดี damage ปานก็คือ skill แรงขึ้นนะครับผมส่วนเทพ damage เนี่ยก็คือเวลาแปลงร่างแล้วมันจะตีแรงนะครับผมประมาณนี้นะครับออฟหลบหลีกก็รู้กันอยู่แล้วนะครับแล้วก็เลือดลมก็คือเลือดนะครับทนทานก็ถึกนะครับ damage ปราณก็คือนั่นแหละเวทแรงขึ้นนะครับก็แนะนำว่าให้เน้นพวก damage ปราณ damage ไล่นะครับแล้วก็พลังโจมตีนะครับแม่นยำประมาณนี้นะครับผมเนี่ยอย่างแหวนผมเนี่ยแขนเนี่ยนะครับเออแหวนจิตดังเนี่ยนะครับผมผมเป็น damage ไล่สองอันเลยเห็นไหมครับยังไม่เท่าเสื้อตัวเดียวเลยเออแต่ถ้าเกิดเป็นเนี่ยเป็นห้าร้อย ห้าร้อยกว่าสองอันนี่บอกเลยว่าอย่างแรงนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีขัดนะครับผมแล้วก็วิธีสกัดนะครับผมก็ทำไว้ให้ในคลิปนี้แหละยังไงก็อย่าลืมครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมก่อนจะจากกันไปสำหรับใครที่จะเติมเงินเกมโยกังฝากร้านเติมเกม RICHMAN SHOP ไว้ด้วยนะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายจ้ะจุ๊บๆ